สวัสดีครับพบกับผมนะครับทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลไร่รถนะครับ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พามาชมเนื้อที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่2 ไร่ 1 งานนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับเนี่ยที่ผมยืนอยู่นี่ นะครับ ไฟฟ้าผ่านหน้าที่นะครับเนี่ยเสาไฟเห็นไหมอยู่ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็มีลำรางนะครับลำรางสาธารณะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่กับฝั่งหน้าที่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับมัน แล้งนะครับ น้ำมันขาดนะครับ พื้นที่นี้ก็เลยยังไม่ได้ทำนานะครับ เป็นนาที่เก็บเกี่ยวแล้ว นะครับเหลือแต่ตอซังนะครับ อาจจะดูแรงๆไปหน่อยนะครับ อยู่ห่างจากชุมชนประมาณสัก500 เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับประปายังไม่ถึงที่ นะครับ แต่คงไม่นานนะครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับ ประมาณสัก20 เมตรนะครับ ลึกเข้าไป ประมาณ100 เมตรนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ห่างจากกรุงเทพก็100 กว่ากิโลนะครับ ห่างจากอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประมาณ10 กิโล นะครับ เข้ามาจากถนน4 เลนนะครับ เส้นอูยาดอนเจดีย์นะครับ ประมาณ1 กิโลก็ถึงที่เราแล้วนะครับ วันนี้ เห็นผมแต่งตัวแบบนี้นะครับ ก็ป้องกันนะครับ โควิด -19 นะครับนี่ ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ป้องกันตัวเองกันด้วยนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์หรือเจลนะครับ ล้างมือนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเนื้อที่ นะครับ ตามผมไปเลยนะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเป็นลำรางนะครับเนี่ย ตรงข้ามถนนนะครับ ไปชมกับผมเลยนะครับ มืดไปนะ เนี่ยครับเนื้อที่เรานะครับ หลักเขตจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ข้อเสียมันเลยคือมันต่ำกว่าถนนนะครับ ประมาณสัก1 เมตรได้นะครับ เหมาะนะครับเหมาะแก่ ที่ปลูกที่พักอาศัยนะครับ ทำสวนเกษตรพอเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื้อที่2 ไร่ 1 งานครับ เจ้าของบอกราคาขายมาเลยนะครับ 1,390,000 บาทนะครับ 1,390,000 บาท อันนี้เจ้าของเขา ขายถูกแล้วนะครับ บอกขายราคานี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ขอติด เข้ามาชมได้นะครับ ทุกวันนะครับ เรายินดี นะครับต้อนรับท่านนะครับ อยากให้ท่านเข้ามาชมก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจ ครับ โอ้ นี่เมื่อกี้ผมยืนอยู่ฝั่งถนนนะครับนี่ต้นคูณสวยมากเลยดอก ครับหน้านี้ก็ ดอกคูณกำลังจะบานนะครับ ใกล้ๆจะสงกรานต์นะครับ ปีนี้สงสัยไม่ได้เล่นสงกรานต์กันแน่ๆนะครับเพราะว่าโควิด -19 นะครับ มันตอนนี้กำลังระบาดเลย ครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับ อยู่บ้านชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชกันไปเพลินๆก่อนนะครับ เนี่ยขอบเขตอยู่นี่นะครับเนี่ย ขออภัยเมื่อกี้ข้ามร่องนะครับมันอาจจะ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อย โฉนดคุดแดงนะครับพร้อมโอน นะครับนี่มีหลักเขตหลักหินด้วย ไม่ต้องกลัวเปลี่ยวกลัวเหงาเลยนะครับรถลาวิ่ง ทั้งวันแต่ไม่ได้พลุกพล่านนะครับ ห่างจาก ตัวอนุสรณ์ดอนเจดีย์ก็ประมาณสัก10 กิโลประมาณนั้นนะครับ นู้นเห็นก็ขาวนู่นนะ อาจจะไกลไปหน่อย ลึกเข้าไปอย่างที่ผมบอกนะครับประมาณ100 เมตรนะครับประมาณนะครับ ช่วงนี้มันก็แล้งนะครับแล้งทุกที่ นะครับ ผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ เนี่ย สภาพมันจะแรงๆแบบนี้นะครับ แต่ดินดีนะครับช่วงหน้าน้ำหน้าทำนาดินดีนะครับเก็บกักน้ำอยู่นะครับแปลงนี้นะครับ ท่านอาจจะ ขุดเป็นมันโคกหนองนานะครับหน้าที่2 ไร่ก็ทำได้นะครับ2 ไร่1 งานแปลงนี้ นะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับ1,390,000 บาทนะครับ ราคาพอ จับต้องได้นะครับ ทำเป็นโคกหนองนาแล้วก็ ปลูกบ้านหลังเล็กๆสักหนึ่งหลังนะครับเอาไว้เวลา พักผ่อนนะครับเวลาเราเลิกงานมาเรามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เลาะคะนานี้ไปเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อ นะครับ ขอชมพื้นที่กับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชได้นะครับ วันนี้แดดร้อนมากนะครับ ผมต้องใส่หมวกปกติผมไม่ค่อยได้ใส่นะครับหมวกแบบนี้ จะเป็นหมวกสานซะมากกว่า ครับวันนี้ก็ ไม่ได้เอาหมวกสานมานะครับ เลยมีหมวก อะไรหมวกแคป นะครับในรถติดอยู่ก็เลยเอามาใส่ นู่นนะครับที่มีหลักขาวๆนะครับ คือขอบเขตเรานะครับ วันนี้แดดแรงลมแรงนะครับ มาร้อนมันพัดลมพัดมาเอาไอแดดเข้ามาโอ้โห นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินให้สุดที่เลย นะครับ ท่านเห็นขอบเขต เนื้อที่2 ไร่ 1 งานนะครับ อยู่ที่ ตำบลไร่รถนะครับอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีก็ ขอเข้ามาชมพื้นที่เราได้เลยนะครับ ขอบเขตนะครับอยู่ตรงนี้ มีหลักเขตนะครับมีหลักเขต นี่ ด้านหลังก็เป็นลำรางนะ นู่นก็เป็นถนนอีกเส้นนะครับถ้าเป็นถนนลูกรัง มันเป็นเหมือนที่ จัดรูปนะครับมันเป็นเหมือนที่จัดรูป ผมบอกไว้ประมาณสัก20 เมตรได้ประมาณนั้นนะครับ20 กว่า ข้ามร่องมานะครับ เป็นแปลงที่ ดูแล้วผมว่าสวยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่โฉนดคุดแดงนะครับโฉนดเขา แบ่งแล้วนะครับโฉนดแบ่งแล้ว มี เสาหลักเขตด้วยนะครับ โอ้ลมแรงมากวันนี้ ต้องขออภัยเสียงมันอาจจะ อู้ไปหน่อยนะครับขนาดใส่ไมค์ด้วยนะครับเนี่ย สภาพโดยรอบก็จะดูแรงๆนะครับ แถวสุพรรณแถวละแวกนี้นะครับเขาถ้าทำสวนมะม่วงกันซะส่วนใหญ่ครับแต่แปลงนี้ทำนานะครับ โซนนี้โซนตรงนี้นะครับทำนากัน ปีนี้มันแล้งนะครับแล้งจัดเลย อันนี้ก็เลยงดทำนา นะครับงดมาตั้งแต่เดือน โอ้ ปีที่แล้วนะครับ ก็ประกาศ น้ำน้อยก็เลยงดทำนาบางท่าน ก็ร้านที่ทำก็ ข้าวยังไม่ถึงคืบเลยก็ตายกันเป็น หลายรายก็มี นะครับ ก็ต้อง เจ็บกันไปนะครับต้องเจ็บไป นะครับลงทุนไปแล้วนะครับ ไม่ได้ผลผลิต แถมยังเป็นหนี้สินอีกนะครับ นะครับ ที่ผมเดินมาสักครู่นะครับที่ต้นคูณเหลืองๆนั่นนะครับ ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับประมาณนั้นนะครับ ยังไงก็ต้องมีการรังวัดก่อนนะครับก่อนจะมีการซื้อการขายการโอนกันนะครับ เนี่ย ด้านหลังนะครับด้านหลังท่านอาจจะ ขุดสระ แล้วก็ทำยกล่องนะครับยกล่องเป็น ของไส้ไก่ นี่เข้ามานะครับด้านหลัง เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้นะในยามหน้าแล้งแบบนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำคลองไส้ไก่ขนานขึ้นมาเลย ปื๊ดทำแบบ สวยๆแบบ ไม่ให้มันแข็งอ่ะเขาเรียกอะไร โค้งไปโค้งมาให้มันอ่อน นับหนึ่งลด ทางเดินของน้ำด้วยมันจะได้ ไม่ไหลแรงเกินไปนะเวลาน้ำมานะครับ และด้านหน้านี้นะครับ ติดกับต้นคูนนี้ก็ปลูกบ้านนะครับปลูกบ้านหลังเล็กๆพูนดินพูนอะไรไปเลยนะครับ แล้วก็ยกร่อง ทำสวนนะครับทำสวนหรือแบ่งที่ไว้ทำนาเอาข้าวไว้กินสัก เล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นหลักประคองเขตนะครับเนี่ยหลักประคองเขตของแปลงนี้ก็เนี่ย ก็แบ่งแปลงนี้ก็เป็นหลักประคองเขตของเราด้วย เดี๋ยวพาเดินนานๆเดินลำบากเลยตรงนี้ นะครับ วันนี้ก็ ทิศอึ่งดำดีก็ฉายเดียวนะครับ ทางคุณบอยเศรษฐีนักล่าก็ ติดภารกิจอยู่นะครับ คุณโอ้ก็ ต้อนรับ นะครับคนเข้ามาชม นะครับ งานโคกหนองนากับลุงมหาแดงนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็ทำโคกหนองนาที่จังหวัดสุพรรณจบแล้วนะครับ แล้วก็ไป ลพบุรีหนึ่งแปลงก็ใกล้แล้วนะครับน่าจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับจบ ครับตอนนี้ก็ ลุงมหาแดงกับ กำนันโอ้นะครับ กำลังดูควบคุมงานอยู่นะครับ แล้วก็ จะมีแปลงที่ สระบุรีด้วยต่ออีก2แปลงเลยสระบุรีนะครับ แล้วก็จะมีที่ เลาขวัญนะครับ แล้วก็ ไปควบคุมงานให้นะครับกับเจ้าของพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับรถแบ็คโฮนะครับแล้วก็ติดต่อให้นะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านมาซื้อที่กับ ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ เราจะบริการหลังการขายทุกท่านนะครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ โรคพิษโควิดอย่างนี้นะครับเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับ แต่เราใส่หน้ากากเข้าหากัน นะครับเพราะป้องกัน นะครับป้องกันตัวเราเองแล้วก็ป้องกันเพื่อนๆร่วมงานด้วยนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ ผมว่าเป็นแปลงที่สวยหนึ่งแปลงนะครับ ราคาก็ เบาๆนะครับ1,390,000 บาทนะครับ ราคานี้เจ้าของเขาบอก ขายราคานี้เลยนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ไม่มีโรคไม่มีภัยมาเบียดเบียนนะครับ ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ